เลือกเพื่อไทย เลือกอนาคตที่มั่งคั่ง ให้กับพี่น้อง กรุงเทพมหานคร Bangkok Bling ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ พี่น้องชาวกรุงกทมที่เคารพทุกคน
เป็นไงบ้างอะ
พรรคเพื่อไทยครับ ในฐานะเป็นพรรคการเมือง เป็นสถาบันการเมืองของพี่น้อง ประชาชน เห็นคุณค่า เห็นชีวิต ของพี่น้อง ชาวกทม ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในโอกาสครั้งนี้ เป็นโอกาสของพี่น้องชาวกทม ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เราเลยมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าครับในนามพรรคเพื่อไทย เราส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ห้าสิบ เขตครับ เพราะเราเห็นความสำคัญของบทบาท และหน้าที่ ของ สมาชิกสภากรุงเทพ โดยเฉพาะบทบาทและหน้าที่ถ้าทำในนาม ส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย เพราะ สกห้าสิบคนนะครับ จะเป็นผู้กำหนด อนาคตของพี่น้องชาวกทมได้ เงินหนึ่งแสนล้าน ที่ใช้ต่อปี อยู่ที่การอนุญาตอนุมัติ ของสภากรุงเทพมหานคร การเสนอนโยบาย ไม่ว่าจะมาจากตรงไหน จะเป็นตัวของผู้ว่าหรือไม่อยู่ที่สภากรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นครับ ความสำคัญในการตรวจสอบควบคุมเสนอแนะผลักดัน สนับสนุน ในเชิงการทำงาน ของผู้ว่าหรือฝ่ายบริหารหรือ การผลักดันนโยบายโดยเฉพาะนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราที่ส่งต่อให้กับสกขึ้นเป็นนโยบายของกทมนั่นคือความสำคัญที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้ง ห้าสิบ เขตครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ พี่น้องชาวกทมครับ สิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทย อยากจะกราบเรียนด้วยความภาคภูมิใจด้วยความมั่นใจคือ ผู้สมัครรับเลือกตั้งของเราครับ ทั้ง ห้าสิบ เขต ห้าสิบ คน เป็นบุคคลที่ผ่านการคัดเลือก เป็นบุคคลที่ผ่านการคัดสรร มาอย่างดียิ่ง ส่วนที่หนึ่งครับเป็นอดีตสกเป็นอดีตสข ถือว่าเป็นส่วนที่เป็นผู้มีประสบการณ์ สกอดีตสกแปดคนครับ อดีตสขเจ็ดคนครับ ถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ที่ทำงานในพื้นที่ทำงานในสภามาอย่างเชี่ยวชาญและช่ำชอง ส่วนที่สองครับ บุคลากรที่เราคัดเลือกมา นอกจากจะเป็นผู้มีประสบการณ์แล้ว เราได้คนรุ่นใหม่ แม้อายุจะเสมือนไม่ใช่คนรุ่นใหม่ แต่ความคิดวิธีคิด การทำหน้าที่การทำงานเป็นคนรุ่นใหม่ และเติมเต็มด้วยคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับ จากประสบการณ์สู่คนที่อยู่รุ่นกลาง และคนรุ่นใหม่อนาคต เป็นสิ่งที่ผสมผสานกับตัวว่าที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเราอยู่ครบถ้วน อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ครับ สกของเราอายุไขเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ซึ่งเป็นวัยกำลังที่จะทำหน้าที่อย่างได้ดีที่สุด วุฒิการศึกษาความรู้ความสามารถไม่ต้องพูดถึงครับ เรามีทั้งปริญญาเอกปริญญาโทนะครับ ระดับการศึกษาที่ทุกฝ่าย โดยเฉพาะวุฒิการศึกษาที่เข้ามาทำหน้าที่ในการดูแลรับใช้พี่น้องประชาชน ในฐานะเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชน ครบถ้วนครับ แต่เหนืออื่นใดครับ ผู้มีเกียรติครับ พี่น้องชาวกทมครับ ความยิ่งใหญ่ความสำคัญของผู้สมัครเราเป็นคนที่ผ่านกระบวนการการคัดเลือกจากการทำงานทำหน้าที่จริงในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานครับ เราไม่ได้คัดคนที่ไม่มีประสบการณ์ เราไม่ได้คัดคนที่ไม่เคยทำหน้าที่ในพื้นที่ ทุกเขตลึกซึ้งรู้แก่ใจดีครับ ลึกซึ้งรู้แก่ใจดีว่าสกของพวกเราว่าที่สกของพวกเราอยู่กับทุกท่านมาอย่างยาวนาน และทำหน้าที่อย่างเพียบพร้อม ภายใต้การสนับสนุนของสสที่อยู่ในเขตเลือกตั้ง ภายใต้การสนับสนุนของพรรคเพื่อไทย เราทำงานเป็นระบบครับ มันจะเลยเป็นการตอบคำถาม เลือกเพื่อไทยเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้กับชาวกทมไงครับ เชื่อมโยงจากการผลักดันของสกผลักดันนโยบายที่ตัวแทนสกของเราจะมาบอกกล่าวกับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวกทม เรามีนโยบายเฉพาะครับ และมั่นใจจะตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องได้โดยเฉพาะการดูแลอย่างใกล้ชิด ผลักดันเขาเป็นนโยบายของกทม สสเราทำงานต่อเนื่องพรรคเพื่อไทยครับ โอบอุ้มสนับสนุนอย่างเต็มที่ มันเป็นภาพที่จะสร้างว่ากรุงเทพมั่งคั่ง แบงคอกบิงได้ครับพี่น้องครับ จากสิ่งที่ผมเล่ามาจากที่ผมกล่าวมา กราบเรียนกับท่านผู้มีเกียรติด้วยความเคารพครับพี่น้องชาวกทมครับ ขอฝากสกทั้งห้าสิบเขต อยู่ในอ้อมใจอยู่ในมือของทุกท่านวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ เข้าคูหากาสกเพื่อไทยเพื่อเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้กับชาวกทม อนาคตของพี่น้องกทมพรรคเพื่อไทย สกเพื่อไทยขออาสารับใช้นำมันมาซึ่งความหวังและโอกาสของพวกท่านทุกคนครับ